สวัสดียามเช้า บรรยากาศฝนตกรินน้อยๆ ค่ะ หาแนวกินก่อน จักสิกินหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เราหุงข้าวไว้เมื่อคืนค่ะ เอาง่ายๆ แล้วกันมื้อนี้ ข้าวผัดใส่ไข่ ทุบกระเทียมจ้ะ โอ้ เอาเปลือกออก ตั้งกระทะจ้า ใส่น้ำมัน เราจะใส่ไข่สองรอบนะคะ กระเทียม โอ้ ฟงดองๆ เลยจ้ะ ข้าวลงไป ปรุงรสจ้า เราจะใส่เป็นเกลือแทนนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ น้ำตาล แล้วแต่มัก ซีอิ๊ว โอ้ เบิดแล้วพี่น้องเอ๋ย โคเลจ้า เข้ากัน ซิมๆ เบิ่งเด้อ คันมันจางก็ใส่เกลืออีก ข้อยบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าบ่มักกลิ่นมันปานใดนะจ๊ะ อ้อ พริกไทยจักหน่อย พอละ ใส่ไข่อีกหนึ่งรอบค่ะ รอบนี้ใส่ให้ไข่ได้คลุกกับข้าว ใส่ไป โคเลโคเลให้เข้ากัน เสร็จแล้วปิดแก๊สโรยหอมจ้า แล้วก็โคเรโคเรโคเรนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ข้าวผัดเราเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้า อาหารเช้าเฮามื้อนี้ นี่คือหน้าตาข้าวผัดไข่ ทำง่ายๆ แซ่บๆ เมนูเร่งด่วนจ้า